วันแม่ปีนี้อยากจะชวนทุกคนพาคุณแม่มาชมดอกไม้ใจกลางกรุง ชิมอาหารเลิศรสช้อปสินค้าเกษตร ในงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถครั้งที่ สิบหก งานนี้เข้าฟรี แถมใครที่มางานยังมีของที่ระลึกแจกให้ด้วยนะคะ งานจัดที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักร ใครที่นำรถมาสามารถจอดได้ที่สวนจตุจักรหรืออาคารจอดรถได้เลยค่ะ หากใครที่มารถไฟฟ้าให้มาลงที่ เอ็ม อาร์ ที สถานีสวนจตุจักรหรือสถานีกำแพงเพชรหรือ บี ที เอส สถานีหมอชิดได้เลยค่ะ เชื่อเลยว่าถ้าพาคุณแม่มางานแล้วก็ต้องถูกใจเต็มสิบแน่นอน เพราะดอกไม้ที่จัดในงานนี้สวยตะลึงอลังการมากๆ จะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยงามถูกใจแน่นอนค่ะ งานในครั้งนี้มีต้นไม้ประกวดมาตั้งโชว์ด้วยนะคะ ใครที่ชอบต้นไม้ต้องถูกใจแน่นอน สวยงามสมรางวัลจริงๆค่ะ กรมป่าไม้เขาแจกกล้าไม้ฟรีด้วยนะคะ ใครที่สนใจมาขอรับได้ที่บูธเลยค่ะ นอกจากจะเพลินตาไปด้วยดอกไม้แล้ว ภายในงานยังมีสินค้าเกษตรมาวางขายในราคาพิเศษ อย่างบูธร้านค้าชุมชนกระทรวงมหาดไทย สมาคมแม่บ้านมหาดไทย มีทั้งไข่ไก่ ข้าวสาร น้ำมันพืช และสินค้าอีกหลายรายการ โดยสินค้าราคาพิเศษจะขายตามช่วงเวลานะคะ ใครที่ชอบผ้าพิมพ์ลายสวยๆ ต้องมาที่บูธหนึ่งศูนย์เก้า นะคะ ลายผ้าแต่ละชิ้นทำจากผ้าฝ้ายแท้ สวยงามมากๆ หากใครที่เริ่มหิวก็ไม่ต้องไปหาของกินที่ไหนไกล เพราะภายในงานมีบูธของกินมาจัดหลายร้านเลยค่ะ บูธของแต่ละหน่วยงานในปีนี้เขาจัดเต็มกันมากๆ ยกให้ความอลังการของดอกกล้วยไม้ที่บูธกรมส่งเสริมการเกษตรเลยค่ะ นกยูงขาวสวยงามมากราวกับของจริง ใครที่มางานต้องมาชมให้เห็นกับตานะคะ แต่ละบูธจะมีการสาธิตการฝึกอาชีพหลายๆ อย่าง อย่างเช่น การฝึกร้อยไหมจากตัวไหม เพ้นภาพสวยจากสีของดอกไม้ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูก งานหัตถกรรม การสร้างอาชีพให้กับชุมชน ได้ทั้งความรู้ อิ่มทั้งความสุข แถมยังได้ชมดอกไม้สวยๆ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับการมาจริงๆ ค่ะ งานสีสันพันไม้เทิดไทยบรมราชินีนาถจะจัดระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ On the way เจ เอส หนึ่งร้อย ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนกันอีก รอติดตามไว้ได้เลยค่ะ